ทำอะไรนะ โอชิ ทำอะไรนะว่าโอชิร้อนโอชิจะอาบน้ำ ตามมาดูโอชิ มาดูโอชิแล้ว ตามมาดูโอชิ มาดูโอชิแล้ว
เล่นน้ำทำไมอ่ะ ฮะ โอ้ร้อนเหรอลูกหนูจะอาบน้ำเหรอ หนูจะอาบน้ำเหรอ เอ้ยอาบน้ำเหรอครับ เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไม่เอาแล้วมันเปียกหมดแล้วนะ เอาขึ้นมาทีครับ โอ้ยแล้วใครจะเอาหนูขึ้นมาบ้านวะเนี่ยโอ้ยร้อนแล้วอาบน้ำคนเดียวก็เป็นทุกคน
โอชิโอชิ
ไม่ไหวเลยตาไปเอาน้ำครับ
ไอ้มากิ มากิอยากขึ้นมาเหรอ ขึ้นไม่ได้ ว้ายขึ้นไม่ได้ ไอ้ไอ้มาสามตัว สวัสดี สวัสดี